กองปราบนะคะได้ล็อกตัวหนุ่มธุรกิจชาวมาเลเซียนะคะซึ่งเป็นเจ้าของสถานบันเทิงได้คาสนามบินดอนเมืองค่ะซึ่งหลังจากที่นักธุรกิจคนนี้ได้ไปรุมฆ่าลูกน้องชาวจีนนะคะซึ่งอ้างว่าตนนั้นโดนขโมยเงินไป สี่หมื่น ริงกิตหรือว่าเกือบ สี่แสน บาทนะคะแล้วก็อ้างว่าที่ก่อเหตุนี้เพราะว่าตนนั้นเมาค่ะแล้วก็หลังเกิดเหตุก็เกิดความกลัวนะคะก็เลยบินหนีมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะมาอยู่กับแฟนที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบนะคะกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามชุดปฏิบัติการตรังสตูนะคะได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด่านตมท่าอากาศยานกรุงเทพร่วมกันตรวจสอบนายลิมวีฮวงนะคะอายุ สามสิบเอ็ด ปีนักธุรกิจชาวมาเลเซียเชื้อชาติจีนนะคะภายในบริเวณอาคารผู้โดยสารขาเข้าสนามบินดอนเมืองขณะเดินทางมาจากประเทศมาเลเซียค่ะซึ่งหลังจากที่เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันเดียวกันนะคะทางตำรวจกองปราบกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามซึ่งรับผิดชอบพื้นที่บัญชาการภาคเก้าได้รับการประสานจากหน่วยงานยูนิตริซิตันแซมปาดันนะคะบังคายูทาราซึ่งเป็นหน่วยงานประสานงานชายแดนของประเทศมาเลเซียให้ตรวจสอบนายลิมวีฮวงนะคะชาวมาเลเซียรายนี้ซึ่งกำลังเดินทางด้วยเครื่องบินเที่ยวบินที่ เอฟ ดี ห้าหนึ่งหนึ่ง จากท่าอากาศยานนานาชาติเสไนรัฐยะโฮบารูประเทศมาเลเซียถึงสนามบินดอนเมืองกรุงเทพมหานครประเทศไทยค่ะเนื่องจากนายลิมวีฮวงนี้เป็นผู้ต้องสงสัยที่ร่วมก่อเหตุฆาตกรรมลูกจ้างชาวจีนที่ยักยอกเงินนะคะซึ่งเหตุเกิดที่ร้าน Route หกสิบหก Club ค่ะซึ่งอยู่ที่รัฐยะโฮบารูประเทศมาเลเซียซึ่งนายลิมวีฮวงนั้นเป็นหุ้นส่วนใหญ่นะคะโดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและก็ขอให้ทางการไทยนั้นช่วยตรวจสอบนะคะและก็ส่งตัวกลับมายังประเทศมาเลเซีย ต่อมาค่ะเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานกรุงเทพกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสองได้พบนายลิมวีฮวงนะคะปรากฏตัวอยู่บริเวณอาคารผู้โดยสารขาเข้าของท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองจึงเข้าไปแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและชี้แจงรายละเอียดของทางคดีนั้นให้ฟังซึ่งนายลิมวีฮวงนั้นก็สามารถสื่อสารภาษาไทยได้อย่างชัดเจนนะคะเพราะว่ามีแฟนสาวเป็นคนไทยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์และก็ยอมรับในเบื้องต้นนะคะว่าร่วมกันฆ่าลูกจ้างชาวจีนจริงชื่อนายอเล็กนะคะแต่ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าเมานะคะซึ่งสาเหตุนั้นมาจากลูกจ้างชาวจีนรายนี้ได้ขโมยเงินของร้านไป สี่หมื่น ริงกิตหรือเกือบ สี่แสน บาทค่ะแล้วก็เอาไปเล่นการพนันที่คาสิโนออนไลน์แห่งหนึ่งในรัฐยะโฮบารูของมาเลเซียนะคะแล้วก็พาตัวมาสอบถามเรื่องเงินที่ร้านโดยมีเพื่อนอีกสามคนนะคะลงมือทุบตีเป็นระยะแต่ตนนั้นก็ได้ใช้ขวดตีเข้าที่ศีรษะนะคะทำให้ลูกจ้างนั้นหมดสติไปจนกระทั่งมาทราบตอนเช้าว่าเสียชีวิตแล้วจึงกลัวความผิดแล้วก็เดินทางหลบหนีมายังประเทศไทยเพื่อที่จะไปหาภรรยาคนไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก่อนถูกเจ้าหน้าที่คนไทยนั้นพบคาสนามบินนะคะ ทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่นั้นได้คุมตัวนายลิมวีฮวงนั้นไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สน.ดอนเมืองในคืนดังกล่าวแล้วก็ประสานตำรวจมาเลเซียส่งตัวกลับประเทศมาเลเซียทันทีค่ะ